ประโยชน์ของมันก็คือเวลาเราพกมือถือนะครับว่ามือถือสมัยนี้มันก็กันสั่นมันยังไม่นิ่งกริบนะตัวนี้มันจะช่วยให้กันสั่นมันจะนิ่งคล้ายๆมันใช้ GoPro นะฮะมันไม่มี GoPro นะก็จะสามารถใช้ตัวนี้แทนได้นะครับ Smooth 4นะครับที่ผ่านมาคือขายกันระเบิดระเบ้อขายดีมากครับนึกถึงZHIYUNต้องนึกถึง gimbal ไม้กันสั่นครับZHIYUN Smooth 5ซึ่งเป็นคู่แข่งของ DJI Osmo Mobile 6 นะครับล่าสุดนะครับสายก็จะประมาณนี้ครับทุกคน Amazon Prime อะไรแบบนั้นนะครับ ถ้าสนใจนะฮะก็สามารถคลิกสั่งซื้อได้แล้วนะครับที่ TikTok Shop วันนี้นะที่มุมล่างสุดซ้ายมือที่ถังสีส้มนะครับ ของโทรศัพท์มือถือของทุกคนนะครับไฟแฟลชที่คอยส่องแสงสว่างกลางคืนตัวนี้ติดติดปุ๊บไฟมาเลยครับ นี่แจ่มมากครับไอตัว DJI Osmo Mobile 6 มันก็เลียนแบบตัวนี้แหละครับ นะครับ ครับเป็นตัวแม่เหล็กปุ๊บข้างในมันจะมี Lighting Mode นะครับมีไฟครับเนี่ย ตัวนี้มีไฟอยู่ตรงนี้ มีอยู่ 2 ชุดก็คือเป็นชุดซิงเกิลนะครับ แล้วก็ชุด combo ซึ่งชุด combo เนี่ยมันจะแถมมาให้ทุกสิ่งอย่างครับ ชุดซิงเกิลมันจะมีแค่ ตัวไม้กันสั่นเปล่าๆเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวนี้มันมีกระเป๋าเคสอย่างดีให้ด้วยครับ แล้วก็จะมีโลโก้ZHIYUNตรงนี้นะล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วนี่ตัวไม้ของ USB Type C ของมือวันนี้นะครับ มันก็จะมี Light Mode Lighting Mode ด้วยก็คือเป็นตัวไฟแฟลชนั่นปรับได้ 5 ระดับขาตั้งของโลโก้ZHIYUNอยู่ตรงนี้ ต้องเสียบ USB Type C ตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะ ดึงแบตเตอรี่ใน gimbal เนี่ยมาใช้กับมือถือนะมาเสียบชาร์จมือถือได้ครับลูกเล่นโดดเด่นก็คือมันสามารถที่จะหมุนควงสว่านได้ ซึ่งถ้าเป็นของ DJI มันไม่สามารถทำได้มันทำได้แค่ 270 องศาเท่านั้น แต่ตัวเนี้ยได้หมุนได้รอบเลยครับ 300 องศา นี้นะเพื่อนเห็นไหมฮะมันจะมี ช่องเสียบ USB Type C ตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะ ดึงแบตเตอรี่ใน gimbal เนี่ยมาใช้กับมือถือนะมาเสียบชาร์จมือถือได้ครับ แน่นอนทีเดียวว่าไอ้ZHIYUN gimbal ไม้กันสั่นเนี่ยมันจะเป็นเจ้าแรกนะครับที่ทำเกี่ยวกับ gimbal นะครับ คือเป็นเจ้าหลักเลยครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ DJI ก็มาเป็นคู่แข่งครับ เพราะปกติมือถือ คนเราก็ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วครับ อย่างมันก็พกพาง่ายสะดวกนะครับ ก็เราแค่ปลดล็อก 3 แกนนะครับ หลังจากนั้นเราก็เสียบมือถือเข้าไป มันก็จะ set balance ให้ auto แล้วก็หลังจากนั้นก็สามารถเข้างานได้เลย อย่างหนึ่งครับมันสามารถที่จะ เสียบชาร์จครั้งหนึ่งนะฮะอยู่ได้ประมาณ 12-24 ชั่วโมงนะครับ อยู่ได้ยาวๆครับ